สวัสดีครับผมช่างสันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาถ่ายงานก่อนส่งนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น สามพัน เอส นะครับ หรือว่า สามพัน วัตต์นะครับ อ่าก่อนอื่นเราปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าพัดลมนี่แรงมากนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับวันนี้นะครับผมช่างสันนะครับก็จะมารีวิว power amp หรือว่าถ่าย power amp ก่อนส่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่เชิงว่ารีวิวนะ ก็คือเอาเป็นว่าถ่ายงานก่อนส่งแล้วกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามพัน เอส หรือว่า สามพัน วัตต์นะนะครับ อันนี้เป็นงานที่ ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ถ้าทั่วไปผมจะไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น สามพัน วัตต์หรือว่า สามพัน เอส ของผมเนี่ยจะเป็นหม้อแปลง อี ไอ นะครับ เป็นหม้อแปลง อี ไอ นะ แต่อันนี้จะเป็น C core นะครับ นะครับ จะเป็นหม้อแปลง C core นะครับ ส่วนไส้ในนี่เหมือนกันเลยนะครับ ของผมกับของลูกค้าที่สั่งทำพิเศษก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ของผมจะเป็นต่างแค่หม้อแปลงนะครับ ที่ผมพูดไปหวังว่าทุกท่านไม่งงนะครับ ก็คือตัวนี้ มันเป็นงานของลูกค้านะครับ ก็คือลูกค้าทางกัมพูชาเนี่ย และเดี๋ยวเนี่ยพอเขาสั่งไปปุ๊บเขาจะไปทำแบรนด์ของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ส่วนของผมนี่ก็จะแค่ถ่ายอย่างเดียวนะครับก็นี้ก็ผมก็ใส่โลโก้ผมนะครับให้เป็นเอกลักษณ์ของผมนะเดี๋ยวพอส่งลูกค้าแล้วปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะไปใส่แบรนด์ของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ไม่ได้พูดนานแล้วลิ้นอาจจะพันกันหน่อยนะนะครับ นะครับ วันนี้แสงไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ นะครับ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สามพัน เอส หรือว่า สามพัน วัตต์นะครับ ก็ไส้ในก็ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยเนี่ยเพราะว่ามันยับนะครับ ผ้าไอ ไอสติกเกอร์ของหม้อแปลงเนี่ยมันยับก็มันเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วก็ตัดใส่ไปนะครับ ก็ คงไม่ว่ากันนะครับ ลูกค้าก็คงไม่ซีเรียสนะ <laughs> จริงๆไม่มีผลกับเสียงหรอกนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ชุด soft start นะครับ ก็จะ มีให้หนึ่งชุดเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ครบครันนะครับหม้อหม้อแปลงเนี่ยจะเป็นหม้ออ่า C core นะครับเห็นไหมก็สเปคหม้อแปลงเนี่ยเป็นหม้อแปลงที่เราสั่งโรงงานทำพิเศษให้นะ ก็คือ อ่าผมจะสั่งให้เป็นสเปคที่ ลงกับรุ่นนี้ แล้วก็เป็นสเปคของผมเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ match กับกล่องเลยนะครับ กล่องสูงสี่นิ้ว นะครับ ตัวหม้อแปลงก็จะสี่นิ้ว เห็นไหมครับ ก็จะ ปิดฝาได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแกน เขาเรียกแกนสี่ห้านะนะครับ รายละเอียดหม้อแปลงผมคงไม่ลงลึกหรอก ตัวนี้ก็มุมกว้างหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้า วี ไอ พี นะครับ ก็จะมี โวลต์นะครับข้างๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือโวลต์ก็คือไฟบ้านของเราว่าไฟบ้านของเรา กี่โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ เฮิร์ตซ์ก็คือไฟ ไฟบ้านเนี่ยมันก็จะห้าสิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ หรือว่าท่านไหนมีเครื่องปั่นเอาไปใช้เครื่องปั่นก็จะเหมาะมากเวลา เกี่ยวกับเฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็จะแจ้งสถานะตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายไฟนะครับ ก็เวลาเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย เห็นไหม ก็จะ สวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ได้เปิดเพราะว่า เสียงพัดลมมันดังแรงเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับคลิปถ่ายงานก่อนส่งนะครับ ก็คือจะมีไส้ในนะครับ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ ไส้ในก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็สั่งทำได้นะครับ สินค้าจากผมนะครับ ถ้าท่านสั่งเนี่ยก็จะต้องมีมัดจำก่อนนะครับอ่า power amp นะครับ ยังไม่มีเก็บปลายทางนะ ผมจะไม่ทำแบบเก็บปลายทางนะครับ power amp เนี่ยในการในขั้นตอนการสั่งนะครับ ลูกค้าก็จะต้องโอนมัดจำก่อนนะครับ อ่าสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ระบุว่าเท่าไหร่แล้วแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือลูกค้าจะต้องโอนวันที่ผมแจ้งว่างานพร้อมส่งแล้วนะนะครับ ลูกค้าก็โอนที่เหลือมาให้ผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับ อันนี้นะครับเป็นของลูกค้าอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ เราส่งให้ลูกค้าอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ ส่วน เรื่องราคานะครับ อันนี้ผมไม่ขอแจ้งนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ก็คือ ทั่วไปเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าแมทช์มาแล้ว ลูกค้าวางสเปคมาแล้วให้ทำแบบนี้นะครับ ผมก็ ต้องทำแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ผมขออนุญาตไม่แจ้งแล้วกันนะ เพราะว่า มันจะ ไปตีกับลูกค้านะครับ เพราะว่าชุดนี้ลูกค้าจะไปทำแบรนด์ของตัวเองนะครับนะครับ เดี๋ยววันนี้ดอกที่เรา test เนี่ย ผมจะไม่ได้ test ตู้นะ เพราะว่าตู้เนี่ยมันดังเกินไปนะครับ ตู้ชุดใหญ่มันดังเกินไป ผมจะ test ใส่ดอกลำโพง pure ๆแล้วก็จะเป็นดอกใหม่ของผมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูเลย นะครับ เป็นอ่า สินค้าใหม่จากทางผมนะครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพงนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลย เพราะว่าช่วงนี้งานเครื่องงานปียังเยอะมาก ผมก็เลยต้องอ่า ยังไม่ได้ทำดีกว่านะครับนะครับ ตัวนี้เป็นดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้านะครับ ตัวนี้นะ อ่า กำลังวัตต์อยู่ที่ max เนี่ยอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ ก็ขับง่ายครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ นี่ โอ้โห หนักนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นี่ อ่า โอ้ให้ดูเลยนะครับ กระดาษนี่แบบตึงๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้าอันนี้ด้านหน้านะ อ่า ยังไม่ได้สกรีนแบรนด์ผมนะ เพราะว่า อันนี้ผมยังไม่มีทุนทำนะครับ ก็ทำเป็น อ่า นี่โลโก้แบบนี้เฉยๆนะครับนี่เห็นไหม นะครับ แล้วเดี๋ยว ให้มีทุนก่อนเดี๋ยวจะสกรีนแต่จริงๆนะเสียงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสกรีนหรอกนะครับโลโก้เนี่ยมันก็เป็นแค่โลโก้มันจะ เสียงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คุณภาพแม่เหล็กนะครับคุณภาพอะไรต่างๆด้านในเนี่ยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผม ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมารีวิว power นะครับเรา <laughs> อันนี้แค่คร่าวๆนะครับให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว วอยห้าก็จะมีวอยห้าแล้วก็แม่เหล็กสองก้อน นะครับแล้วก็จะมีสิบแปด วอยห้านะครับวอยสี่มีหมดนะครับสิบสองก็มีนะครับเดี๋ยวว่ากันในคลิปหน้าเดี๋ยวหาเวลาก่อนนะครับตู้เนี่ย ผมประกอบขึ้นมาเพื่อจะทดสอบดอกลำโพง อ่าของผมโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเวลาก็เรียงๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานอ่า power งานปีงานคอร์สยังเยอะอยู่นะครับก็ รีบหาเงินก่อนนะครับช่วงนี้นะ <laughs> เพราะว่าต้องหาทุนนะครับหาทุนมาทำอ่า โปรเจกต์ใหม่ๆเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมช่างสันนะครับก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ ข้างละดอกนะครับ ปิดสุดเลย อันนี้ อันนี้ผมเปิดจากโทรศัพท์นะไม่ได้ผ่านคอร์สนะครับนี่ จากโทรศัพท์แล้วก็เข้าเข้า เข้าหลังนี่ตรงๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านคอร์สนะ นะครับก็คือ เปิดเพียวๆนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลองคร่าวๆให้ดูนะครับ อ่าเวลาใช้งานจริงนะก็คงไม่เปิดใส่ดอกแบบนี้หรอก <laughs> ก็อาจจะใส่ตู้แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะดังเกินไปนะครับ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับ